สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงสำหรับสายเสี่ยงโชคโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
คือวิเคราะห์ดวงดาวประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับ
อืม ค่ะ
เรียกว่าครึ่งปีเรียบร้อยนะ แล้วก็หลายคนที่ติดตามรายการเรามาตลอดทั้งปีนี้ครึ่งปีแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
รวยเป็นเศรษฐีกันเพียบเลย
งวดที่แล้วนะคะ ก็
<laughs> นะศูนย์สามสามศูนย์นี่โอ้โห
อ่าตรงๆ แล้วก็
สองเจ็ดเจ็ดสองอีกทั้งบนทั้งล่างเลย
บางคนก็ บางคนก็งงว่า
อืม
เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ไปเอาตัวเลขมาจากไหน
อืม
ทำไมแบบวิเคราะห์ได้ตรงๆขนาดนี้นะคะ
ก็วิเคราะห์จากดวงดาวนี่แหละครับ
ตัวเลขนะคะ ไม่ได้มีไปจุดธูป ไม่ได้มีไปขออะไรทั้งสิ้น
เออ
เราใช้ดวงดาวณเวลานั้นนะคะ ทั้งองศา ทั้งลิปดา
อืม
ทั้งคุณภาพทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ
ใช่ แล้วใครที่ชอบเสี่ยงโชคต้องติดตามสามรายการเลยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ดูรายการเดียว รายการนี้คือวิเคราะห์ดวงดาวจะเป็นการวิเคราะห์นะครับ ว่าดาวไหนส่งกำลังในวันที่ลอตเตอรี่จะออกเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะวิเคราะห์รายการนี้จะวิเคราะห์ลัคนาทุกลัคนาเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์ถูกกี่เปอร์เซ็นต์ และก็มีเลขนำทางให้ด้วยนะหลายคนรอบที่แล้วก็ถูกกับเลขนำทางเลยนะ
อืม ค่ะ อืม เลขนำทาง
เออนะ มีตรงๆเลยแปดสองเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เราก็มีเลขนำทางให้ เสร็จแล้วก็มีสรุปเลขให้ด้วย
ค่ะ
การดูรายการนี้ก็ดูความซ้ำของตัวเลข นี่แหละที่เขาดูซ้ำๆๆจับออกมาเป็นตัวเลขที่เหลือแล้วก็ไปซื้อกันเลย
อืม ค่ะ อา
โดนเลยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เอาเสร็จดูจากรายการนี้เสร็จก็ไปดูรายการที่สอง คือวงล้อเสี่ยงทายนะ วงล้อเสี่ยงทายเนี่ยก็จะนำเลขสรุปจากรายการวิเคราะห์ดวงดาวนี้
ค่ะ
มาจับคู่กับเลขที่อาจารย์ชอบและพี่หน่อยชอบ
อืม
เนี่ยพอจับคู่กันเสร็จใช่ไหมหมุนวงล้อเรียบร้อย ท่านที่เข้ามาชมรายการก็ดูว่าเราชอบเลขไหนก็ดูว่าเลขนั้นเนี่ยตัวที่เราชอบมันอยู่ติดกับเลขอะไรแล้วก็ซื้อตามอย่างนี้เลยครับแค่นั้นเองง่ายๆนะ
ค่ะ อืม อ่าง่ายๆนะคะ
ถูกกันตรึมเลย
อ่ะ
นะ
อ่ะ รอบนี้เหมือนเดิม
เสร็จแล้วมีอีก
อา
รายการที่สาม
ค่ะ
โชคใหญ่เงินทับตัวนี่ดูสามรายการเลย
คาดไม่ได้เลยเหมือนกัน
พลาดไม่ได้ถ้ามีลัคนาอยู่ในรายการนั้นก็จัดเต็มได้เลย
ดวงจะดีไม่ดีต้องดูที่โชคใหญ่
<laughs> เออเนี่ยดูนี่แหละอ่ะเรียบร้อย
อ่านะ ค่ะ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับตรงกับวันเสาร์
วันเสาร์เขาบอก
นะวันเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าหลักเทวกำเนิดก็บอกว่าพระอิศวรนำเสือสิบตัวมาป่นให้เป็นผงปะพรมด้วยน้ำอมฤตเกิดเป็นเทวดาพระเสาร์ก็เลยมีกำลังวันเป็นสิบ
ค่ะ หนึ่งศูนย์ทดไปก่อน
นะ เนี่ยหนึ่งศูนย์ทดไว้ก่อนนะ
ค่ะ
เนี่ยวันเสาร์นะแล้ววันนั้นลัคนาสถิตที่ตุล
ตุลก็หกนะ
ตุลนี่ก็คือดาวประจำตัวของชาวตุลก็คือเลขหกนะ
อ่า นี่ใส่ไปแล้วเนี่ยหนึ่งศูนย์หก
เออนะโอ้โหเอาเลยเหรอใส่หนึ่งศูนย์หกเลยเหรออ้าว
เอาไว้ก่อนนะ
เออต่อไปตนุเศษตนุเศษนี่คือคือตัวตนจิตวิญญาณในช่วงเวลานั้นเลยก็คือดาวจันทร์คือเลขสอง
ค่ะ ค่ะ
นะอ่ะคราวนี้มาดูคุณภาพ
เหลือตนุรักษ์อาจารย์
เอาตนุรักษ์เหรอก็ตุลไงก็บอกลัคนาตุลเออเอา
อ่า ตุลอ่า โอเคนะ
คุณภาพของดวงดาวในวันนั้นนะครับมีดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งเป็นราชาโชค
ราชาโชคนะคะ
นี่ ดาวพระพุธเลขสี่เป็นเกษตร
ค่ะ
นะเลขสองเลขสามไม่มีตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะเลขห้าเป็นราชาโชคดาวพฤหัสนะเลขหกใช่เหรอ
อืม
เลขหกไม่มีตำแหน่งรอบที่แล้วเป็นราชาโชคนะรอบนี้ไม่มีตำแหน่งแล้วนะดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่าเลขแปดเป็นเทวีโชคนะเนี่ยที่เหลือไม่มีตำแหน่งคุณภาพแล้ว
ค่ะ
นะอ่าคราวนี้มาดูองศาดวงดาวนะใครอยากจะเป็นคนดวงดีเกรด เอ มีโชคมีลาภนะครับต้องทำบุญแบบฉับพลันทันใดเลยนะครับอาจารย์มีโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะบวชพระเข้าพรรษานี้นะใครที่ได้มาชมคลิปนี้ใครสนใจอยากบวชด้วยตนเองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าบวชในสายหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงจะมีการเรียนการสอนพระกรรมฐานได้เรียนรู้ได้ศึกษาธรรมนะใครเคยบวชแล้วก็บวชอีกก็ได้นะเรียกว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองได้เรียนกรรมฐานในพรรษานี้นะครับหรือถ้าบวชไม่ครบพรรษาก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับอาจารย์จัดโครงการมีลูกศิษย์ร่วมบุญกันใครจะเป็นผู้บวชท่านบวชฟรีเลยทั้งเครื่องอัฐบริขารต่างๆการเดินทางชุดขาวทุกอย่างนะในโครงการออกให้ฟรีนะครับใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้แล้วใครที่อยากจะร่วมบุญนะอยากจะร่วมบุญเนี่ยให้ผู้บวชต่างๆนะครับที่อาจารย์จะต้องนำปัจจัยไปซื้ออัฐบริขารไปจ่ายค่าเดินทางไปจ่ายค่ารถนะไปจ่ายค่าตรวจสุขภาพชุดขาวอะไรต่างๆใครสนใจอยากร่วมบุญบวชนะครับก็ดูที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ร่วมบุญกันเข้ามาเสร็จแล้วก็ส่งสลิปกันมาด้วยส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว นะครับเนื่องจากว่าบุญบวชนี้เรามีการสร้างกุฏิด้วยตอนนี้ลูกศิษย์อาจารย์นะครับก็ไปสร้างกุฏิให้พระสงฆ์กันอยู่นะครับที่วัดแล้วก็มีการเทพื้นทำ footing ทำกุฏิกันเนี่ยมันก็จะมีบุญการสร้างกุฏินะมีบุญเป็นเครื่องอัฐบริขารบุญบวชพระบุญค่าอาหารที่จะตลอดพรรษาเนี่ยนะครับใครอยากร่วมบุญก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเรียกว่าเป็นผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่กันเลยทีเดียวครับ องศานะครับดาวอาทิตย์โอ้โหกลางองศาเลย สิบสี่จุดห้าสอง
พออาทิตย์ที่แล้วมันย้ายใช่ไหมอาจารย์
เออเนี่ย สิบสี่จุดห้าสอง
ค่ะ
ดาวจันทร์ สิบเก้าจุดหนึ่ง ดาวอังคาร ศูนย์จุดสี่ เพิ่งย้าย
ค่ะ
นะเพิ่งย้ายเอี่ยมๆเลย ดาวพระพุธ ยี่สิบสี่จุดสอง ดาวพฤหัส สิบหกจุดสอง
ค่ะ
นี่ครึ่งครึ่งเดือนแล้วครึ่งทางแล้วเนี่ย
อืม
ดาวพระศุกร์ ศูนย์จุดห้า นี่ไงเพิ่งย้ายเลยนะ
ค่ะ
ดาวพระเสาร์เลขเจ็ดนะ เจ็ดจุดหนึ่งสาม
ค่ะ
ดาวพระราหูเลขแปดนะครับ ห้าจุดสี่สอง
ค่ะ
นี่เขาใกล้ออกนะไม่ใช่เพิ่งย้ายเพราะดาวราหูเขาเดินสวนไง
อืม เนี่ยดูเหมือน นี่นี่ยังคิดเลยนะว่าถ้าถ้าจะย้ายก็คือต้องเป็นสามสิบหรือยี่สิบเก้า
เอ่ออันนี้เขาเพิ่งเพิ่งเขาใกล้ใกล้ย้ายย้ายตุลานี้นะ
ค่ะ อืมอืม
ดาวพระเกต หกจุดห้าสี่
ค่ะ
ดาวมฤตยู สี่จุดสาม
ค่ะ อันนี้คือคุณภาพนะคะ
นะ อ่าอันนี้องศาอืม
อ่าต่อไป อ่าองศา องศาแล้วก็ลิปดา
เออ เอออ่าคราวนี้มาดู
นะคะทีนี้คุณภาพผ่านไปแล้ว เหลือเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนา
ว่าลัคนาเนี่ยเลขนำทางอะไรบ้างฉะนั้นเนี่ยคะท่านใดที่ดูรายการนี้นะคะ
เออมาดูนะ
อยากจะให้ผูกเป็นลัคนาไม่ใช่แบบราศีนะคะ
เออ
เพื่อจะได้มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะอืม
แม่นยำ ใครไม่รู้ลัคนาก็ต้องพิมพ์ใต้คลิปมาถามเพราะว่าคืออย่างนี้ลัคนาเนี่ยมันจะแม่นยำกว่า
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ใช้วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะครับแต่ถ้าเป็นแค่ราศีเนี่ยที่ดูทั่วไปเนี่ยนะตามหนังสือตามอะไรที่เขาบอกว่า
ค่ะ
ท่านที่เกิดวันนี้ถึงวันนี้เป็นราศีนี้ดูอันนี้มันไม่แม่นมันแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะมันไม่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดูแล้วจะผิดพลาดด้วยนะเพราะอะไรว่าอาจารย์เคยมาแล้วนะอาจารย์ไปดูราศีพฤษภพฤษภเขาบอกดีอย่างนั้นดีเงี้ยอาจารย์ก็ทุ่มทุนเลยปรากฏว่าไอ้ตัวเรามันไม่ใช่พฤษภไงคือราศีใช่แต่ลัคนามันอยู่กันนะลัคนานี่มันส่งผล
ค่ะ อืม อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตนะท่านต้องแยกกันให้ออกนะ
ค่ะ อ่า
อ้าวเมษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ต้องยกให้
โอ้โห
ดวงดีเหลือเกินนะ
ดวงดีมากนะเมษนะอ่าเป็นสุดยอดคนดวงดีด้วยนะอาจารย์ทำให้แล้วนะดวงดีเกรดเอ
อ่า อืม
ประจำเดือนกรกฎาคมรีบไปดูกันนะเลขนำทาง
ค่ะ
ห้าแปดเก้าหกศูนย์สอง
มาก่อนเลยนะ
พฤษภ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหกสี่ห้าเก้าศูนย์
ค่ะ
เมถุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมถุนนี่เขาเป็นสุดยอดคนดวงดีด้วยนะ
ค่ะ อืม
โอ้โหตัวเลขนะสองศูนย์แปดสี่ห้าเก้า
เลขก็มาสวย
กรกฎ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ลดมา ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ห้าหนึ่งหกแปดเก้าสอง
ค่ะ
สิงห์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ทำงานเยอะโชคอาจจะน้อย
ทำงานเยอะทำงานเยอะดวงดีเรื่องงานนะเออเรื่องงานเรื่องเงินแต่เสี่ยงโชคก็
ค่ะ อืม ค่ะ
หกสิบก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้แหม
เอาบางคน สี่สิบนะแต่เรายังไม่เคยถึง
เออนะ
สี่สิบ เราเคยให้ ห้าสิบ น้อยสุดนะ
เออ เอาสิงห์นะเลขนำทางนะครับของสิงห์
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งห้า สี่ศูนย์เก้า กัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สองศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้า
อ่ะมาไหมนี่
ใครที่อยากดวงดีมีโชคมีลาภนะครับเป็นคนดวงดีเกรด เอ เลยอาจารย์มีโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับที่จะพาทุกท่านเดินทางนะครับไปดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อถอดถอนสัญญากรรมนะครับในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์จะพาไปสวดมนต์อธิษฐานจิตบูชาดวงชะตานะครับสืบชะตาใหญ่แล้วก็นำยันโสรสที่หลายคนได้ร่วมทำกับอาจารย์แล้วเนี่ยไปอธิษฐานจิตในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยติดขัดเรื่องสัญญากรรมในอดีตชาตินะครับในครั้งนี้เราจะเป็นการสวดถอดถอนสัญญากรรมนะครับเพราะว่าเวลาที่ดวงชะตาเราติดขัดหรือหลายคนว่ารู้สึกติดขัดเรื่องความรักติดขัดเรื่องเศรษฐกิจติดขัดปัญหาสุขภาพเอ๊ะทำไมมันยังไม่ดีขึ้นเพราะในอดีตชาติเนี่ยเราเคยไปสัญญาไว้ไปมีสัญญากรรมไปสร้างกรรมเอาไว้แล้วโดยเฉพาะนะการอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในครั้งเนี้ยอาจารย์ก็เลยจะพาไปนะครับไปทำพิธีถอดถอนสัญญากรรมในอดีตชาตินะครับซึ่งเป็นการไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พิเศษเลยเป็นดินแดนอาณาจักรศรีโคตบูรณ์นะครับในสมัยโบราณเนี่ยเป็นดินแดนขนาดใหญ่นะครับสองฝั่งเลยนะครับครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศลาวประเทศไทยนะครับครั้งนี้ก็จะพากันไปในช่วงปลายเดือนสิงหานะใครสนใจต้องรีบติดต่อด่วนเลยนะครับโดยไฮไลท์สำคัญนะอาจารย์จะพาขึ้นถ้ำนาคาด้วยใครที่ยังไม่ได้ไปถ้ำนาคานะครับรีบจองด่วนติดต่อด่วนอาจารย์จะพาไปว่าจุดไหนตรงอธิษฐานยังไงจุดไหนทำอะไรอธิษฐานขอพรตรงไหนแล้วสำเร็จสมปรารถนาแล้วก็จะไปเกาะดอนโพกันแล้วก็จะไปเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุถึงเก้าแห่งเลยนะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยเจดีย์ศรีโคตบองนะครับไปที่ประเทศลาวกันอีกนะเนี่ยเราจะไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์พิเศษนะปีนี้นี่พิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าการจัดทริปอย่างนี้ก็แค่ปีละครั้งเท่านั้นเองและก็มีเมืองมรุกตนครนะครับเป็นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่โบราณเลยซึ่งตรงนี้ก็จะมีพญานาคราชนะครับพญาสุวรรณนาคราชเนี่ยท่านก็ดูแลปกครองนะวันนี้ยิ่งพวกเราไปกันเนี่ยในช่วงเข้าพรรษานะครับพญานาคราชก็จะเข้าพรรษาด้วยนะเขาจะถือศีลกันวาจาจะศักดิ์สิทธิ์ให้พรพวกเรานี่นะสำเร็จสมปรารถนาตามต้องการได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีนะครับเจดีย์พระอรหันตธาตุอาจารย์จะพาไปอธิษฐานจิตที่เจดีย์พระอรหันตธาตุนะครับ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรและพระกัจจายนะนะครับซึ่งพระกัจจายนะเนี่ยนะครับก็เป็นผู้มากด้วยลาภนะฉะนั้นทริปนี้ใครไปอธิษฐานจิตทุกที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเป็นในช่วงเข้าพรรษาด้วยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับใครที่ไปในช่วงเวลาที่อาจารย์พาไปเนี่ยนะครับปลายเดือนสิงหาเป็นช่วงเข้าพรรษานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชก็จะมีฤทธิ์มากนะประทานพรให้สำเร็จสมปรารถนาได้อย่างดีทีเดียวนะครับใครที่สนใจนะครับเราจะเดินทางกันสี่วันสามคืนนะช่วงปลายเดือนสิงหาตอนนี้อาจารย์จะขอนับจำนวนนะใครสนใจติดต่อจองกันเข้ามาด่วนเลยนะครับที่ ไลน์ at opendown นะครับหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ
สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ตุล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แปดสี่หนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
พิจิก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองศูนย์แปด ห้าเจ็ดหก ธนู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสุดยอดคนดวงดีด้วยไหมเนี่ยโอ้
ต้องมาไหมเนี่ยเลขเนี้ย
เออ เจ็ดหนึ่งห้า หกสี่ศูนย์
ค่ะ
มังกร แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หนึ่งหกห้า สี่สองศูนย์ นะ
ค่ะ กุ้ม
กุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหนึ่งหก สี่สองแปด
ค่ะ
และลัคนาสุดท้ายนะครับมีน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
สองศูนย์แปด สี่ห้าเจ็ด นะ
อ่ะ ทีนี้มาตัด
เอาก่อนที่จะไปฟังเลขสรุปนะ
ค่ะ
ใครอยากดวงดีถูกหวย
ทำไงอาจารย์
ต้องทำบุญแบบฉับพลันทันใด เออ
ฉับพลันอะไรบางบางคนงงนะ
อาจารย์มีบุญบวชตอนนี้กำลังบวชพระในพรรษานะกำลังรับสมัครคนบวชด้วยใครอยากบวชก็สมัครกันเข้ามาด่วนเลยหรือใครที่อยากจะร่วมบุญเพราะโครงการนี้เนี่ยอาจารย์ฟรีให้บวชฟรีหมดเลยทั้งเครื่องอัฐบริขารไปสร้างกุฏินะค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆนะทุกอย่างเลยใครอยากร่วมบุญบวชก็ดูที่หน้าจอนี้เลยบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะร่วมบุญบวชโมทนาบุญกับอาจารย์ด้วยนี่เป็นโครงการร่วมบุญทำดีเราบวชพระเก้ารูปในพรรษานี้เลย
เออ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะก็ร่วมบุญกันมาได้เนี่ยสร้างกุฏิอะไรต่างๆนะได้อานิสงส์ให้กับตัวเอง
เขาบอกว่าร่วมบุญบวชเรามีเรามีงบเท่าไหร่ก็ตามศรัทธานะคะ
ได้ตามศรัทธาตามสะดวก
ก็จะเป็นค่าค่าเดินทาง
อืม
ค่าชุดที่จะต้องเตรียมหรือจะเป็นค่าของใช้ส่วนตัว
อืม อืม ตรวจสุขภาพด้วยอะไรด้วยเนี่ยมีครบเลย
เออมันต้องใช้ นะคะ
นะยิ่งสร้างกุฏิกันด้วยเนี่ยเป็นไปขุดดินสร้างกุฏิทำ
ใช
footing นี่ลูกศิษย์เรานะพี่นัทระยองก็ไปทำให้นี่แหละก็ใครอยากร่วมบุญบวชก็ร่วมเข้ามานะหรือช่วงประมาณสิงหานะช่วงเข้าพรรษามีทริปอีก
่ ค่ะ
ไปสวดสืบชะตาแล้วก็บูชาดวงชะตาตัวเองถอดถอนสัญญากรรมนะ
อ่าบางคนยังงงนะว่า
เออ
การที่เราอยากมีโชคอะ
อืม
นอกจากเราไปขอสถานที่ต่างๆที่มันแบบศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือแล้วอะ การสวดมนต์
มันต้องไปถอนสัญญากรรมด้วยเนี่ยหัวใจสำคัญสมมุตินะเราอยากมีโชคแต่ในอดีตเราอธิษฐานจิตจะไม่ขอเล่นการพนันตลอดอีกต่อไป
อ่าอุทิศบุญเนี่ยสำคัญ ถูกไหมทีนี้ไม่ถูกเลย
ก็ไม่ถูกไง
เออ
ไม่ถอดถอนสัญญากรรมนี่ประมาณนี้
เอาเพื่อความชัวร์ เราจำอดีตไม่ได้แต่เราแก้ไขอดีตได้
เออ เออ เกิดถูกต้องคือเราไม่รู้เราไปอธิษฐานอะไรมาบ้างไง
ยกเลิกไปเลย
รอบนี้อาจารย์เลยพาไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเข้าพรรษาเพราะว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะถือศีลปฏิบัติธรรม
อืม ค่ะ ค่ะ
จะมีฤทธิ์มากเวลาให้พรเราไปขอพรให้พรก็จะศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมปรารถนาอาจารย์จะพาไปดินแดนเนี่ยนะเรียกว่าเป็นอาณาจักรศรีโคตบูรณ์
อืม
เป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองในอดีตแล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาโปรดนะในสถานที่นี้ด้วยเราจะไปถ้ำนาคากันด้วยใครยังไม่เคยไปกับอาจารย์อาจารย์จะพาไปนะถ้ำนาคาไปเกาะดอนโพไปบวงสรวงกันอีกนะเสร็จแล้วก็ไปดินแดนมรุกนครนี่เป็นดินแดนพญานาคเลย
อืม อืม
นะเสร็จแล้วก็จะมีเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุเก้าแห่งให้ไปอธิษฐานกัน
เนี่ยเชื่อว่านะคะ
นะ
ไปรอบนี้ครบ สี่วันเนี่ยเก็บหมดเลยนะ
อีกอันหนึ่ง
เออ
เราจะข้ามไปประเทศลาว
อันเนี้ยเป็นทริปแรกแล้วก็ในรอบ
นี่
สี่ห้า ปีที่อาจารย์จะพาทุกท่านนะคะ ข้ามฝั่งลาวเพราะว่า
เออเพราะว่าจะไปอธิษฐานจิตที่เจดีย์ศรีโคตบอง
จริงๆแล้วพญานาคก็คือมันเป็นค่อมกันเนาะ
อ่าอันนี้เป็นเจดีย์สำคัญ มันเป็นเมืองเนี่ยแหละก็คือ
อ่า
อาณาจักรโบราณเนี่ยนะจะคล่อมทั้งลาวทั้งไทย
ค่ะ อืม
อยู่โซนนั้นหมดเลยเนี่ยแต่อาจารย์ก็จะเลือกตามแนวที่ครูบาอาจารย์ให้ไปก็ไปอธิษฐานจิตกันนะตัวนี้ใครสนใจก็ติดต่อ
ค่ะ
ไลน์ แอด โอเพนดาว หรือโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ
เอาสรุปเกือบลืม หกตัวสุดท้ายยังไม่ได้สรุปเลย
อ้าว เลขสรุป
นะคะ
อ้าวฟังให้ดี
ค่ะ
แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก
ค่ะ
แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก โอ้โหเลขสวยนะเนี่ย
เลขสวยไหม
ปีสองห้าหกดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมสนใจติดต่อ ไลน์ แอด โอเพนดาว หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์